น้องโน้ตบุ๊ก โอ้โห มากมายครับจากนี้
ลิเกเด็กพวกนี้ต้องคอยประคอง ไม่งั้นกลิ้ง ขึ้นไปนั่งข้างบน นั่งลงนั่ง โอ้เพิดออกเพิดออก โอ้ย เหนื่อยจริงๆเมื่อไหร่จะเปิดเทอมวะเนี่ย พร้อมยัง พร้อมยัง ขุนโจรใจร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายหรือนั่น จังหวัดตำบลผมปนชาวบ้านเอาปนพังถามทั้งถ้วยแอบดักปนตรงทางเปลี่ยวๆตรงคนยืนเยี่ยวก็ปน ปนแบบอัปรีปี้ปน ปนแม้แต่คนนอนป่วยนี่กำลังเล็งผลว่าจะปลดโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย
วันนี้รถเบนเป็นโจร จะเป็นต้องปล้นต้องฆ่า แต่หนูไม่ปล้นแฟนคลับลาที่มา เดี๋ยวท่านจะว่าหนูต้องอาย แต่หนูต้องปล้นปล้นปล้น เพราะหนูเป็นโจรปล้นใจ
คุณโจรใหญ่จะให้ทมิน ยิ่งกว่าหินโคตรโหด บอกพวกสาวๆกันเนียงโสดอย่าฟังพระโจดแฟนจ๋า เพราะผมเฮียมบ้าระห่ำบอกเลยไม่ธรรมดา
สวัสดีจ้ะผมเป็นโจร ที่ชอบปล้นชอบจี้ผมปล้นคนนู้นผมปล้นคนนี้มาสิมาดีๆคนสวย มากับพี่อย่าอิดออด เดี๋ยวพี่จะให้นอนกอดด้วย คุณจนร้ายใจอักเสบ เมื่อคืนถูกกลางตั้งเล็บ หมอบอกต้องเย็บกันมายัง ก็หมอจะเย็บได้ยังไง ก็ผมไม่ไปให้หมอเย็บ อาชีพปนผมคนโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่เต๋าเขาไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ขนม ส่วนตัวน้อง คนนี้ ก็เดินตามพี่ คนโปรดสวมบทเยี่ยมโจรโหดเพราะมีความสุข เหมาะสม ถ้าได้เงินมาให้เห็น จะขอไปเล่น มาลม คุณจอมคันก็ชื่อช่างคุณ ผมขอขอบคุณนะครับ ผมยังขาดแคลนแฟนคลับขาดคนต้อนรับอย่างไร สละเวลาและการุณผมขอขอบคุณอะไร มาดูลิเก ตัวเล็กๆ ฟังเสียงเด็กตัวน้อยๆร้องก็เก่งรถไม่ก่อย คุณป่าไม่จอยรถเจ๋ง ถ้าเล่นไม่ดีเราก็แก้ละ เพื่อว่าแก้อยากมากเอ๊ ครับพี่น้อง ดู อะไร รักเมียไม่มากเลยอย่างนี้ก็เพิ่งแค่น้อง
รักพี่เองไม่มากเรื่องอย่างนี้ก็เปลืองแค่นม อะไรเราร้องเปล่าร้องเปล่า
เอายัง
สิบนิ้วมโนสัมโมทนี
ยี่
ด้วยสุนทรียรส
ไป
ผมขออวยพรเป็นกรสด ให้ท่านทั้งหมด อย่านายแนง นี่ ข้าวของมันแพงหมดทุกประเภท แต่ศรรามน้ำเพชรไม่แพง ปวดหัวอ้าวน้องน้องๆลงไปรับรางวัลจากแม่น้ำหนึ่งก่อนเร็ว
อ้าวไปรับรางวัลด้านโน้นนะครับ
ครับขอบคุณรางวัลของ
แล้วเดี๋ยวมารับทางเจ้าของวันเกิดตรงนู้นด้านนี้ด้วยนะครับนี่
แม่น้ำหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวเดินไปให้หมดเลยลูกไปตรงนู้นเลย
เอาไปเรียกหนูลงไปลงไปรับ
เดินไปเริ่มรางวัลเลยแล้วรางวัลตรงนู้นนะไปเดินไป
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับทางด้านคุณแม่น้ำหนึ่งนะครับ มีรางวัลมอบให้กับเด็กๆนะครับ
รับรางวัลเป็นทั้งหมดเลยลูกมาข้างหน้าไปรับรางวัลหมดเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกรายนี้เอง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้